สวัสดีท่านผู้ดูด้วยนะคะ วันนี้จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Narcissist นะคะ ในสถานะต่างๆนะคะ ที่ทราบกันอยู่นะคะว่าน้องเมียนสนใจเรื่องเกี่ยวกับ Narcissist ที่เป็นสแกมเกมนะคะ แล้วก็ Narcissist ที่คือ Narcissist ที่เป็นพ่อแม่หรือเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย มันก็มาจากในส่วนของ ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนที่เราเลือกไม่ได้นะคะว่า เป็นญาติเป็นอะไรเงี้ย อันนั้นไม่เป็นไรนะคะ อันนั้นถือว่าไม่ใช่ไม่เป็นไรอย่างนั้นนะคะ แต่หมายถึงว่าเรามีแท็กติกการดูก็โอเคแล้วว่าคนนี้เป็นไม่เป็น แล้วก็ อยู่ห่างๆนะคะ แต่ในกรณีนี้ค่ะที่จะมาพูดถึงวันนี้นะคะ เป็นกรณีที่ว่า คือสนใจเป็นสแกมเกม Narcissist ด้วยใช่ไหมคะ เรื่องที่สนใจ รวมถึงอีกเรื่องนึงก็คือ เรื่องอันนี้ซีเรียสนะคะ อันนี้ซีเรียสก็คือ การที่มีพ่อแม่เป็น Narcissist นะคะ เพราะว่า คนเราส่วนใหญ่เนี่ย จะชอบคิดว่าญาติหรือว่านู่นนี่นั่นเราเลือกไม่ได้ พ่อแม่เนี่ยเราเลือกไม่ได้ แล้วก็ แฟนเนี่ยเราเลือกได้ แบบเป็นครอบครัวที่เราสร้างใหม่ เราก็ไปปรับปรุงในอนาคตของเราด้วยชีวิตใหม่ของเราไงอะไรเงี้ย ด้วยการเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรเงี้ย จะบอกว่าก็นั่นแหละค่ะ ถึงต้องแก้ที่ต้นเหตุ เพราะว่า อาจจะมีโค้ชหรือมีคนหลายๆท่านนะคะ ที่เขาเรียกว่า ทำการช่วยเหลือคนเนี่ย จากว่าในครอบครัวมีความรุนแรง หรือว่าเกิดอะไรบางอย่างขึ้นนะคะ การฆ่าหมาฆ่าแมวฆ่าอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขารับไม่ได้ เขาเห็นมาตั้งแต่เด็ก ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เลยรณรงค์ให้คนเรารู้จัก คุณค่าตัวเอง หรือว่าเลือกคนที่แบบไม่เป็นอันตราย เพราะวันหนึ่งเขาก็จะเป็นพ่อแม่หรือเป็นปู่ย่าได้อะไรเงี้ย ซึ่งคนเหล่านั้นที่ออกมาช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย บางคนก็คือสัมผัสเรื่องเหล่านี้โดยตรงใช่ไหมคะ เรื่องญาตินี่ตัดออกไปนะคะ เพราะว่าเรื่องญาติเนี่ยมันเกินกว่าที่เราจะ ไปแก้ที่รากได้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอว่าเรื่องพ่อแม่เป็น Narcissist เนี่ย มันก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าที่เราโฟกัสเรื่องนี้ เพราะว่าด้วยเนี่ย นอกจากสแกมเกม Narcissist เนี่ย เป็นเพราะว่าเวลาที่ ต้นกำเนิดของการที่กว่าที่จะมีลูกคนนึง และมีพ่อแม่เป็น Narcissist แล้วก็สร้างปัญหาให้กับเด็กคนนั้นทั้งชีวิตนะคะ อาจจะลืมตาอ้าปากขึ้นมาในจิตวิญญาณในสภาพอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเกิดเด็กคนนั้นไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ ถึงปรับตัวได้ก็ยากมากๆนะคะ อันเนี้ยก็คือลากมันมาจากเลือกแฟนเป็น Narcissist ถูกไหมคะ พอเลือกครอบครัวใหม่เลือกแฟนเป็น Narcissist ปุ๊บคือจบ คือต่อให้มีลูกหรือไม่มีลูกเนี่ย คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่ลูก มันจะไม่ใช่แค่ญาติ สมมติว่านาย A กับ B เนี่ย มีคนหนึ่งเป็น Narcissist หรือเป็นทั้งสองคนก็ตาม แล้วมาโป๊ะกัน ปุ๊บ คนรอบตัวของ A และ B เนี่ย จะต้องได้รับผลกระทบจากการได้รู้จัก Narcissist คนหนึ่ง Narcissist เนี่ย Subset ของย่อยของ Narcissist เนี่ยก็คือ toxic แต่คำว่า toxic เนี่ยมันความหมายมันตื้นแล้วก็มันไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นนะคะ แต่ Narcissist เนี่ยมันลึกมากมันเป็นเรื่องที่แบบมันส่งผลกระทบทั้งชีวิตนะคะ ทีนี้เนี่ยเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยอันนี้คือเราเกริ่นนะคะ เรื่องที่เราจะพูดเนี่ยก็คือว่าเราจะมาดูว่าผลกระทบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะเอาตั้งแต่ skill ว่า Narcissist เป็น คนห่างๆนะคะหรือว่าเป็นแม้กระทั่งในสแกมเกมใน NimoTV ไทยก็ได้นะคะที่แบบว่า เสาะแสวงหาเหยื่อนะคะแล้วก็เข้ามาเองนะคะเหยื่อของ Narcissist ก็จะเป็นคนที่หัวอ่อนหรือว่าคนที่หลอกใช้ได้ง่ายความเคารพตัวเองต่ำนะคะแล้วก็อาจจะไม่รู้การแสดงออกในการใจดีนะคะไม่ขีดเส้นไม่อะไรเงี้ยยืมเงินก็ยืมได้ตบหัวก็ตบได้ทุบอะไรเงี้ยทุบตีอะไรก็ทำได้อะไรเงี้ยนะคะ Narcissist จะชอบมากกับอีกแบบนึงก็คือ เป็นคนที่แบบ Narcissist มองแล้วว่าอยู่ระดับเดียวกันหรือว่ามีผลประโยชน์ได้เช่นเรื่องเงินเรื่องมีหน้ามีตาเรื่องอะไรก็ได้ที่ Narcissist มองว่าคนเนี้ยอาจจะมีคนรักเยอะมีญาติๆรักเยอะอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือ2ข้อนี้เป็นข้อหลักๆที่ Narcissist จะเลือกใช่ไหมคะ ทีนี้ว่าในกรณีที่ว่าเราไม่รู้จัก Narcissist นะคะแล้ว Narcissist เนี่ยได้เข้ามาในชีวิตคือเป็นคนเดินเข้ามาเหมือนในสแกมเกมที่เข้ามาในช่องในขณะเราไลฟ์แล้วก็มาหาเรื่องหรือว่ามาหาผลประโยชน์ต่างๆนานานะคะรวมถึงในกรณีอื่นด้วยนะคะกรณีที่ว่าแบบ เป็นคนเป็นป้าข้างบ้านเป็นอะไรเงี้ยเป็นคนที่ไม่ได้สนิทรู้จักแล้วก็พยายามที่จะเข้ามายุ่งกับเราหรือว่าจำเป็นต้องเกี่ยวข้องแล้วเราก็รู้แหละว่าเขาน่าจะเป็นนะคะ อันเนี้ยส่งผลยังไงบ้างใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านั้นที่เข้ามาเนี่ย มันมีส่วนที่จะเกี่ยวกับวงการเดียวกับคุณ เช่นวงการเกมเหมือนกันวงการขายเครื่องสำอางเหมือนกันหรือว่าอยู่ในชุมชนหมู่บ้านเดียวกันที่มันต้องมีผู้ใหญ่บ้านมีการทำจัดงานหมู่บ้านงานชุมชนอะไรเงี้ยมันส่งผลกระทบแน่นอนค่ะ แบบไม่ใช่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ Narcissist ทำและเป็นเนี่ยคือต้องการอาหารเชิงลบเชิงบวกตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เขาพูดล้วนมักจะเป็นล้วนแต่สิ่งโกหกและหลอกตัวเอง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ในสังคมเนี่ย เขาก็จะเก่งในเรื่องของการพูดถึงบุคคลที่3หรือถ้าสังเกตในโพสต์หรืออะไรเงี้ยก็คือเป็นการแบบพูดถึงคนอื่น พูดถึงคนอื่นเนี่ยก็คือการนินทาคือการพูดถึงบุคคลที่3นะคะ โดยที่คนนั้นไม่อยู่ตรงนั้นนึกออกไหมอย่างเช่นเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะอย่างเช่นว่า ในโพสต์เนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีใช่ไหมคะเวลาพูดถึงใคร เวลาที่เรื่องไม่ดีเนี่ยแล้วมันก็ make sense ได้ว่าเราเสียความรู้สึกหรือว่าอะไรบ้างเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะคะหรือว่าเจอปัญหาใหญ่ๆจริงๆอันนี้ก็โพสต์ได้ก็ปกตินะคะหรือแสดงออกหรือพูดถึงได้นะคะอย่างเช่นไปห้างหรือว่าอะไรแล้วเขาทอนเงินผิดอะไรเงี้ยแล้วเราไม่โอเคอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือปกติในการที่จะพูดถึงนะคะ หรือว่าในกรณีเรื่องแย่ๆเนี่ย ในกรณีเรื่องแย่ๆนะคะ เรื่องแย่ๆเรื่องนี้คือเรื่องแย่ๆเรื่องดีๆนะคะอย่างเรื่องดีๆก็คือเราจะ refer ถึงใครก็ตามว่าวันนี้ได้รับหนังสือฟรีด้วยจากนักเขียนคนนี้อะไรสมมติอย่างนี้นะคะ แบบนี้ถามว่าได้ไหม มันก็พอได้นะคะ มันก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีอวดความสัมพันธ์ที่มันจะ refer ถึงตัวเองได้นะคะ อย่างเช่นว่าการที่ Narcissist เนี่ยหาความสัมพันธ์ในเพื่อนในแฟนในสามีภรรยาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ตัวเองก็จะเท่ากันหรือว่าได้เปรียบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาเงินเข้ามาใช้นะคะ ในฐานะสามีฐานะภรรยาให้เขาเลี้ยงนะคะ หรือว่าไปอยู่บ้านเขานะคะ หรือว่าอะไรก็ได้คือเอาเป็นว่ามัดรวมแล้วก็คือ benefit เนี่ยมันคุ้ม ก็เลยเลือกปาเป้าเลยว่าคือคนนี้ แล้วพอเสร็จแล้วด้วยว่า Narcissist เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาจะต้องทำแมวขาวดำเคยเลี้ยง B1 B2 นะคะ B9 นะคะ น่าจะเป็นลูกของเขาเนี่ยแหละ อยู่ ว่าจะแพนกล้องไปแต่ไม่เป็นไรค่ะ โอเค เนื่องได้ว่าพอเรื่องที่เขา refer ถึงได้เนี่ยนะคะ อย่างเช่นว่าตอนที่เขาเป็น Narcissist อยู่คนเดียวเนี่ย เขาก็อาจจะมีการพูดข้อมูลที่จริงแค่นิดหน่อยหรือว่าปลอมทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เราก็หลงตัวเองในชื่อเสียงจอมปลอม หรือว่าในหน้าตาในรูปลักษณ์ในอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่มันไม่ได้จริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเหนือกว่าคนอื่นขนาดนั้นนะคะ อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ การที่เขาพูดซ้ำๆหรือว่าเป่าสมองคนเนี่ย เวลาที่เขาจะให้ใครเป็นเหยื่อเนี่ย หรือว่า manipulate คนเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอดทั้งชีวิตอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากนะสำหรับเขา แต่คนจะมีสมองสติปัญญาที่จะรู้ความรู้ทันอะไรเงี้ย มันแล้วแต่เคส by เคสนะคะ ไม่งั้นก็คงไม่เป็นเหยื่อของ Narcissist นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่รู้ทัน Narcissist ก็คงไม่เล่นเกมด้วยนะคะ ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไม่คงไม่ได้อะไรอะค่ะ เผลอๆโดนรู้ทันด้วย ทีนี้ว่าพอเวลาเลื่อนเลเวลจาก Narcissist อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ มีสมุนมีบริวารคนนี้เอาเป็นขี้ข้าคนนี้เอาเป็นคนคอยให้เงินฟรีๆคนนี้เอาเป็นคนคอยแก้ปัญหาให้คนนี้ก็เป็นคนคอยรับหน้า คนนี้คอยเป็นคนแบบอะไรเงี้ยนะคะ เป็นหมากในกระดานใช่ไหมคะพอวันหนึ่งที่มีแฟนก็เหมือนกันค่ะ ก็เอามาเป็นหมากว่าจะเลื่อนขั้นมาเป็นว่าอวด คือคนปกติก็จะโพสถึงแฟนในด้านดีของแฟนเลยก็ว่าไป แต่เนี่ยจะ refer มาถึงตัวเองเป็นหลักนะ อย่างเช่นเขาให้เงินเรา เขาแบบหล่ออย่างนั้นอย่างนี้รวยสวยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อะไรนู่นนี่นั่นบ้านแบบอะไรเงี้ย คือพูดซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย คือมันเป็นการ refer ถึงเขาว่า การที่ฉันไปล่ามาได้แบบเนี้ย มันแปลว่าฉันเนี่ยคือต้องเหนือคนอื่นแน่นอน ฉันถึงได้ไปได้มาอะไรเงี้ย พอวันนึงมีลูกตกถึงลูกก็ลูกก็ซวยเหมือนเดิมค่ะ ก็คือไม่ว่าลูกจะเกิดมาเป็นโจรเป็นฆาตกรเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตั้งแต่เกิดมาตอนแรกๆมันยังเป็นฆาตกรไม่ได้หรอกค่ะ ยังเป็นเด็กๆยังเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนหรือเป็น Narcissist เหมือนแม่ตัวเองเหมือนพ่อตัวเองมันยังไม่ได้หรอกค่ะ มันดูไม่ออก ก็จะทำอะไรคะ ก็ refer ถึงตัวเองค่ะ เพราะว่าการที่จะบอกว่าลูกอยู่บ้านหลังนี้ ลูกแต่งตัวแบบนี้ ลูกแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ละคำที่พูดออกมา มันจะ refer คุณลองไปฟังในศาสตร์อื่นก็ได้นะคะ มันจะ refer ไปถึงว่า อ๋อ มันแปลว่าอะไร อ๋อ แปลว่าแม่เนี่ยเก่งมากเลยนะ ที่แบบว่าเอาลูกมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ได้ หาสามีรวยๆได้ หรือว่าเนี่ยทุกอย่างในทั้งสิ่งของทั้งรอบตัวของเด็กตรงเนี้ย คือแบบมัน แบบจากที่เคยอวดแค่ตัวเอง หลอกตัวเองก็เป็นแบบ ไปเริ่มไปลามไปที่สามี ว่าฉันได้แต่งงานก่อนใครหรืออะไรก็ตาม แล้วก็ตามด้วยเรื่องลูกอีกนะคะ อันนี้พูดให้ฟังนี่ค่ะกรณีที่แบบ อันนี้คือ EP 1ก่อนนะคะ อันนี้คือเราจะพูดว่ากรณีที่ว่า Narcissist เนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ว่าพอ Narcissist อยู่รอบตัวเนี่ยเป็นคนทั่วไปที่เข้ามายุ่งกับชีวิตเราเนี่ยหรือว่าอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยรับรองค่ะเราก็ต้องรับรู้เรื่องเหล่านี้เกี่ยวกับ Narcissist คนนั้นสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วเขาก็เข้ามาเพื่อที่จะ มาไม่ดีอ่ะ หรือถ้าใช้คำศัพท์ง่ายๆคือเหมือนมาเป็นคู่กรรมของทุกคนอ่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวไปต่อกันอีกทีนึงนะคะ ต่อนะคะพอเรื่องได้ว่าNarcissist เนี่ยจะต้องนินทาใช่ไหมคะจะต้องพูดถึงบุคคลที่3อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะในทางใดก็ทางหนึ่งนะคะโดยเฉพาะเน้นว่าถ้าจะพูดถึงเนี่ยจะเป็นการว่าการชมคนนั้นเนี่ยจะต้องกระทบมา refer ถึงตัวเองในสถานะที่ว่าเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็น ภรรยาเป็นอะไรเงี้ยนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเป็นลูก เป็นพ่อแม่ก็คือจะกระทบว่าถ้าเกิดว่าลูกฉันนู่นนี่นั่นหรือว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าชุดหรือว่านู่นนี่นั่นเนี่ยก็คือหมายถึงว่าฉันเนี่ยเป็นแม่ที่แบบดีอะไรเงี้ย รวมถึงว่าถ้าเกิดว่า ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดเป็นพ่อเป็นลูกก็มีการ refer ถึงซึ่งมันแบบมันถี่และมันบ่อย ตรงนี้เนี่ยนะคะ คือมันแอบแฝงไปด้วยการถึงตัวเองอะนะคะ ทีนี้ว่าคนเหล่านี้เนี่ยพอเขาเป็น คนทั่วไป นั่นคือแวดวงของเขาเนาะ พอเขาไปมาเป็นคนข้างบ้านมาเป็นแบบ Narcissist สแกมเกมใน Nimo TV ไทยอะไรพวกเนี้ย ถามว่า เดี๋ยวเราพูดนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวในที่สุดเราก็ต้องพูดชื่อไล่รายละเอียดแต่ละช่องอยู่ดีก็มีชื่อกะขมนะคะ S b i m นะคะหรือว่าบีมมามานะคะในทวิตนะคะแล้วก็ S Mafia นะคะแล้วก็TKG S ต่างๆนะคะ I Channel อะไรพวกนี้นะคะ ต่อนะคะ ถามว่ามันส่งผลยังไงใช่ไหมคะการที่การนินทาเนี่ยการที่พูดถึงบุคคลที่3โดยที่เขาไม่อยู่เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ สมมุติว่าเราบอกว่าคนนั้นคนนี้เรียนจบหรือแต่งงานกับไอ้บ้านนั้นบ้านนี้แล้วอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่นะคะแต่ในระดับที่ว่าเป็นประจำประจำอะไรเงี้ย มันก็คือเหมือนกับว่าเราก็หาดราม่าที่จะให้คนยอมรับว่าอห่อหมกไปด้วยเป็นพรรคเป็นพวกกับเราไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ว่า ตัวอย่างของชีวิตเราเนี่ยก็ได้เห็นแล้วนะคะในช่องเกมนะคะ L.NAT ว่า เวลาที่ Narcissist เลือกขว้างเป้ามาแล้วเนี่ยที่เหยื่อแล้วเนี่ยแล้วก็ทำกับทารุณกรรมเหยื่อยังไงบ้างนะคะ ซึ่งถามว่า นี่ในกรณีที่ว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเลยนะคะ คือเขาขว้างเป้ามาว่าเป็นเรา แล้วก็มันเป็นทางอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นเขาจะมากระชากหัวเรา ออกไปเนี่ยมันก็คงไปตบตีมันก็คงไม่ได้ แต่เขาก็โพสต์ที่อยู่ในขณะที่ไลฟ์สดที่อยู่ที่ใช้สมัครใน Nimo TV ไทยก็คือโจรกรรมมาได้ไหมคะร่วมมือกันกับคีย์สแกมแล้วก็มาข่มขู่ว่าจะมาที่บ้านหรือว่าโพสต์ที่อยู่ ที่เราใช้สมัครนู่นนี่นั่น อันนี้มันก็ไม่ได้ต่างกันมานะคะ เดี๋ยวค่อยไปไว้พูดทีหลัง เราจะพูดว่าเรื่อง Narcissist เนี่ย มันก็คือผลที่เกิดขึ้นนะคะ กับเราอะในกรณีที่ Narcissist ที่ไม่ได้รู้จักหรือว่าห่างๆหรือเขาขว้างเป้าเราเป็นเหยื่อแล้วเนี่ย นั่นก็คือเราจะโดนในเรื่องของ โดนทำร้ายจิตใจนะคะโดนข่มขู่ทำร้ายร่างกายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มันก็อยู่ในเรื่องของ stalking อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ stalking stalker หมดเลยนะคะ หลายเรื่องนะคะ มันอิงหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่มันส่งผลกระทบเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปล่อยเฉยเนี่ย อย่างที่เราเคยทำมาแล้วนะคะ 3 ปีก็จะเกิดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ กับ Narcissist แต่ว่าถ้าเกิดว่าแล้วเป็นยิ่งเป็นกลุ่มด้วย แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่จัดการอะไรเลย มันจะเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเกิดจัดการอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็ยังเป็นเช่นนั้นค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย มันก็จะโอเคกว่า เพราะว่า เขาสามารถทำอย่างนี้กับใครก็ได้ เขาก็จะทำกับทุกๆคนใช่ไหมคะที่เขามองแล้วว่ามันเข้าทางในแผนเขาอะไรเงี้ย อันนี้นะคะ ยิ่งเป็นคนข้างบ้าน เป็นนู่นนี่นั่นเนี่ย ก็ไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าเป็นยังไง คือส่งผลสภาวะจิตใจ ถูกทารุณกรรม การถูกพูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะว่าการที่เรา พูดถึงเนี่ย แล้ว มุมมองของคนนะคะ มันไม่เหมือนกัน แล้วความรู้สึกที่แต่ละคนมียิ่งไปพูดซ้ำๆ หรือว่าไปแหย่เอาแนวร่วมว่า เอ้ย เผื่อคนนั้นคนนี้ไม่ชอบ คนนี้จะได้จับจุดได้ เอาไปใช้ประโยชน์ต่อ เพราะว่า Narcissist เนี่ยจะเก็บข้อมูลนะคะ ไม่ได้ว่าจะจำข้อมูลเกี่ยวกับทุกคน เพราะว่าใส่ใจรักไม่ใช่นะคะ เขาจะจำข้อมูลเพื่อไปคิดว่า อ๋อ คนนี้ค่อนข้างเกลียดคนนี้เหรอ คนนี้เพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ทีนี้ว่า เราจะพูดว่ากรณีที่ Narcissist ที่ไม่รู้จักเนี่ย ส่งผลแบบนี้ ถ้าเกิดเราเอาเรื่อง ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมใช่ไหมคะ แจ้งความนี่นั่น ด้วยความที่ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของ กฎหมายของการรักษาระยะห่างนะคะ ในกรณีที่โดน Narcissist ที่กระทำการผิดหลายๆอย่างใน Nimo TV ไทยที่ทำกับเรา ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในการทำผิดกฎหมาย แล้วก็อยู่ในศาสตร์ของอาชญาวิทยา ไปเยอะทีเดียวนะคะ พอว่าเราต้องไปแจ้งความใช่ไหมคะด้วยยุค 2-3 ปีมานี้ก็มีโควิดก็ยิ่งไปหลายครั้งก็ยิ่งเสี่ยงตายอะต่อให้ฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดก็ไม่เกี่ยวค่ะว่าคุณจะรอดหรือไม่รอดเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่าการที่ Narcissist เข้ามาก้าวก่ายหรือว่าการที่คุณไม่รู้ red flag ต่างๆของ Narcissist เนี่ยต่อให้ไม่รู้จักกันเนี่ยคือเขามองเข้าใจคนที่มองหาเหยื่อตลอดไหมคนที่เป็นอาชญากรอะคนที่เป็นอาชญากรไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะจ้องจะขโมยจ้องจะโกหกจ้องจะยักยอกจ้องจะทำร้ายร่างกายจ้องจะอะไรเงี้ยคือจิตเขาอะ ความตรรกะบกพร่องของเขาอะมันทำให้เขาต้องอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเพื่อผลประโยชน์ของเขาคือเขาจะไม่พึ่งตัวเองเขาจะไม่เริ่มต้นที่พัฒนาตัวเองหรือว่ารู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนู่นนี่นั่นเขาใช้ชีวิตแบบนี้และปรับตัวแบบนี้มาตลอด เขาก็ทำต่อไป เพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยนอกจากเราจะเสี่ยงเป็นโรคตายเราจะโดนฆ่าจริงๆตามที่ถูกขู่ฆ่านะคะในตัวงานเราหรือในชีวิตจริงเนี่ยในอะไรก็ตามนะคะ โดนอิจฉาโดนทำลายโดนพูดถึงโดนบูลลี่โดน stalking นะคะแล้วก็คนรอบตัวเราก็จะได้รับผลด้วยนะคะการ stalking เนี่ยมันจะกระทบคนรอบข้างด้วยนะคะ แล้วก็อย่างเนี่ยมีกี่ข้อแล้วที่ต้องตาย ตายเพราะโควิดนะคะถ้าเกิดแจ้งความแล้วก็จะโดนหนักขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะคะอันนี้ก็คืออาจจะเป็นซึมเศร้าหรือฆ่าตัวตายนะคะแล้วก็คนรอบตัวที่รับไม่ได้หรือว่าเกี่ยวข้องกับเราก็อาจจะมี โรคประจำตัวกำเริบนะคะหรือว่าที่โรคประจำตัวที่เขาให้ระวังระมัดระวังเช่นการกินอาหารหรือว่าระบบต่างๆในร่างกายก็อาจจะกลายเป็นโรคประจำตัวได้นะคะอันนี้ไม่ใช่อาจจะอันนี้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยาอาจจะต้องกินมากขึ้นนะคะยาเกี่ยวกับทางร่างกายนะคะเพราะว่าการถูกทารุณกรรมทางร่างกายจิตใจมันจะส่งผลลิงก์กันหมดนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะคือด้วยว่าพอสังคมไม่ค่อยพูดอะไรที่ตรงไปตรงมาเหมือนเมืองนอกเนี่ยเหมือนต่างประเทศสักเท่าไหร่เนี่ย สังคมไทยยังคงที่จะฟังแต่เรื่องตลกหรือว่ามองเรื่องที่พูดกันอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะฟังได้ไม่นานหรือว่ารู้สึกว่ามันดูเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะคนที่เป็นเหยื่อของ Narcissist เนี่ย คนที่ไม่รู้จักกันเนี่ยเวลาเล่าให้ใครฟังไม่มีใครเข้าใจอะ เวลาที่แบบว่า เวลาที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คือคนนะคะเขา จะมองอะ Narcissist ทำโกหกทำลายชีวิตคนคนหนึ่งไป ยักยอกทรัพย์เอาเงินเราไปหมดเลยทุกอย่างทั้งยึดทรัพย์ทั้งโกหกหลอกลวงในที่สาธารณะต่างๆในที่ Discord กลุ่มปิดต่างๆนานาให้ร้ายในสิ่งที่ตัวเองทำว่าเป็นเราทำคือพูดทำการ projection นะคะ พูดตรงข้ามประธานเปลี่ยนประธานเป็นกรรมทีนี้ว่าผลกระทบเหล่านั้นอ่ะคุณจะต้องโดนอะไรอีกเนี่ยคือ อาชญากรประเภทมันจะมีแบ่งประเภทนะคะเดี๋ยวไว้เราค่อยไปพูดแยกคลิปนะคะแต่อาชญากรประเภทร้ายแรงที่สุดคือการก่อสงครามอะการทารุณคนไม่ใช่สิ่งของนะมาทางฝั่งคนแล้วก็ไม่ใช่ทางร่างกายนะมาทางจิตใจแล้วก็คือการ manipulate คนแล้วก็การเนี่ยใช้ให้คนตีกันนั่นไม่รู้จักกัน Narcissist ถนัดเรื่องนี้มาก อย่างเช่นการไปบอกข่าวปลอมนู่นนี่นั่นนี่นั่นก็อาจจะทำให้คนแบบที่อยู่ในระดับ toxic เดียวกันเนี่ยหรือ enabler ต่างๆเนี่ยมาแบบร่วมหัวจมลงในการทำผิดกฎหมายในการทำก่อความรุนแรงต่อต้านสังคมนะคะอย่างที่เราโดนตลอดมานะคะ ทั้งข้อความคอมเมนต์ทุกจุดที่เราเล่นโซเชียลมีเดียนะคะ ต่อมานะคะ ต่อให้คุณจะไม่เป็นซึมเศร้า ต่อให้คุณจะไม่ฆ่าตัวตายนะคะ ต่อให้คุณจะไม่ติดโควิด ต่อให้โรคประจำตัวนั้นที่คุณเป็นหนักขึ้น หรือเป็นเกิดอะไรขึ้น หรือว่าอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนมีโรคประจำตัว หรือพ่อแม่คุณเป็น หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยคุณก็ต้องออกหมดเงิน Narcissist ก็เอาไปหมดคือกีสแกม คือเท่ากับว่าการที่คุณรู้จักเนี่ย คุณเหลืออะไรบ้างคะ เวลาที่คุณต้องดำเนินเรื่องที่คุณต้องใช้ชีวิตต่อเดินไปข้างหน้า คุณก็ต้องไปดำเนินเรื่องเพื่อเดินเรื่องต่างๆนานา แล้วถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย แล้ว Narcissist ที่คุณเจอเป็นกลุ่มเป็นในออนไลน์เงี้ย คุณจะต้องเจอกับอะไรคะ ก็คือคนหลายๆคนก็ต้องเจอแบบคุณ ก็คือเขาก็จะทำอย่างนี้เรื่อยไป เพราะเขาเกาะเป็นกลุ่ม แล้วก็มีสารตั้งต้นเกาะป้อมปราการหลักก็คือใน NimoTV ไทย ก็คือร่วมกันทำกีสแกมก็ทำ อันนี้ก็ทำร่วมกันลูกโซ่ทำร่วมกัน แล้วก็มีสถานที่ตั้งที่ไม่มีที่อยู่ ไม่มีอีเมลผี เป็นเบอร์ก็ไม่มี เป็นอะไรเงี้ย ชื่อนามสกุลเจ้าหน้าที่ก็ไม่มี แล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาพูดคุยหรือว่าทำเนี่ย มาพูดคุยแล้วก็มาเปิดเผยความจริงกันนะคะ ถามว่าจะต้องอีกกี่ร้อยคนที่ต้องมีข้อเสียทั้งหมดที่โดนไปจากการที่ได้รู้จัก ได้ Narcissist ได้เข้ามายุ่งกับชีวิตของประชาชนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังไม่รวมถึงการตายแบบอื่นนะคะ การตายแบบอื่นเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่การตาย คือมันมีการข่มขู่จะทำร้ายร่างกายในตัวแฟนคลับ หรือว่าในตัวคนรอบตัวของนามินเนี่ยนะคะ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าถึงไม่ตายก็คือต้องพิการเหรอ ต้องออกไปทำค่ะ ต่อค่ะ พอว่าโดนเรื่องในเรื่องของการทำร้ายร่างกายแล้วใช่ไหมคะ ต่อเรื่องต่อมาเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือพอเวลาที่เราโดนข่มขู่ทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่น รวมถึงเรื่องที่เราบอกไปข้างต้นว่าเมื่อ Narcissist ทำเรื่องแต่ละครั้งนะคะทำทุกวันวันละหลายๆครั้งทุกวันนี้เราก็โดน stalking แทบทุกวันนะคะในการ stream เดี๋ยวไว้เอาคลิปเกมลงให้ดูนะคะจากสจ.เจมนะคะ ซึ่งเป็นต้นของขั้วต้นเป็น enabler เป็นต้นขึ้นไปก็จะเป็น S Mafia TKG นะขึ้นไปนะคะ ไล่ขึ้นไปเป็นลูกโซ่เป็นกระบวนการนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาต่อด้วยเรื่องที่ว่า แล้วถ้าเกิดเวลาสร้างปัญหาเสร็จแล้ว ยึดทรัพย์เสร็จแล้ว ขู่ฆ่าเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น Narcissist ก็ลอยตัวค่ะ ลอยตัวแล้วก็อาจจะร้องหาการขอโทษการให้อภัยการนู่นนี่นั่น เพราะว่า Narcissist ชอบ step การได้ทำผิดต่อใน step ต่อไปเลย ก็คือวันพรุ่งนี้ก็ทำอีก อย่างนี้นะคะ ซึ่งถามว่าคนที่เป็นเหยื่อเป็นยังไงบ้าง แน่นอนค่ะ ถ้าปล่อยไว้ก็โดนหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งแจ้งความหรือนู่นนี่นั่น ก็โดนนะอยู่ดีค่ะ แต่ประเด็นมันจะต่างนะคะ ประเด็นก็คือว่าพอเวลาเราโดนนู่นนี่นั่น โดนนู่นนี่นั่น แล้วเราเลือกแจ้งความเลือกที่จะอย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมที่ยังไม่ได้เปิดรับในการพูดอะไรตรงไปตรงมาหรือความจริงมากคืออะไรคะ คนจะรู้สึกว่าคนที่มีปัญหานะไม่ใช่ Narcissist คนที่ทำคนอื่นหรือว่าไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นยิ่งเรื่องมันต้องยาวอยู่แล้วค่ะยิ่งถ้าไม่ได้รับโทษเรื่องมันต้องยาวกว่าจะได้รับโทษจริงก็คงจะหลายสิบปีใช่ไหมกว่าจะได้รับโทษกว่าจะตัดสินกว่าจะรวบรวมกว่าจะมีคนแจ้งความเพิ่ม นู่นนี่นั่น คนก็จะมองว่าอะไรคะปล่อยวางเถอะ ให้อภัยเถอะขอโทษ อะไรอะไม่ต้องรอคำขอโทษหรอก แบบ ยูมีปัญหาเองมันดูวุ่นวายปวดหัวฟังมาหลายปีแล้วนู่นนี่นั่นเห็นไหมคะว่าอะไรอะไรก็ตกลงมาเป็นภาระของคนที่เป็นเหยื่อ ทั้งจะต้องรู้ทันทั้งจะต้องเตือนคนอื่น ทั้งจะต้องนู่นนี่นั่นโอเคว่าถ้าเป็น Narcissist คนเดียวที่เป็นแบบป้าข้างบ้านอะไรเงี้ย มันก็หนักแล้วนะคะแต่นี่เป็นกลุ่มแล้วทำงานในสื่อก็คือในเว็บไซต์หนึ่งก็คือ Nimo TV ไทย คุณนึกออกไหม เท่ากับว่าสมมุติว่าคุณมีเพื่อนที่สนิทมากๆหรือว่าเป็นกลุ่มสังคมเพื่อนคุณเนี่ยในส่วนต่างๆสมมติมี500คนพอคุณต้องต่อสู้กับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติเรื่องทางวิ่งจักรยานที่มีคนปล้นก็ได้อะ อ้าวคนที่ก่อเหตุก็คือคนปล้นแต่กลายเป็นว่า คนจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอีกแล้วอะเฮ้ยทำไมแบบ ก็เคยโดนปล้นไปแค่ 5-6 ทีก็ไม่ได้ตายซะหน่อยแล้วยังไงแบบว่าดูหนังฟังเพลงอะไรนู่นนี่นั่นดีกว่าไลฟ์รูปแบบที่แบบแต่งโป๊แบบใส่บิกินี่อะไรเงี้ยไลฟ์อะไรอย่างนั้นดีกว่าเจริญใจอะไรเงี้ยตอนแรกๆคนอาจจะเข้าใจคุณเห็นใจคุณหรือว่าอาจจะเห็นว่าก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะมันอยู่ในแอปที่แบบว่าอยู่เหนือกฎหมาย ทุกอย่างนู่นนี่นั่นแต่ตอนหลังๆอ่ะเขาก็จะแบบรู้สึกว่า เดี๋ยว ด้วยความที่ว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดอะไรตรงๆจริงๆใช่ไหมก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากยุ่งฉันก็มีลูกต้องเลี้ยง ก็ไม่อยากยุ่งเธอก็อภัยให้แล้วกันเธอก็ไปหาที่ใหม่ทำดิอะไรนู่นนี่นั่นนี่นั่นถูกไหมคะ มือไม่พายแล้วเท้าลาน้ำหรือวิพากษ์วิจารณ์หรือนินทาอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราถามว่ากำลังใจของคนที่เป็นเหยื่อเนี่ย มันจะเป็นยังไงอะคะในเมื่อสิ่งที่โดนมามันก็เป็นแบบนี้แล้วก็จะโดนต่อไปอีกเพราะว่า Narcissist เนี่ย ยิ่งรวมตัวกันหลายคนมันก็มี Narcissist อีกหลายหลายประเภทหลายระดับนะคะ มีระดับที่แบบ เอาจนตายไม่ปล่อยซึ่งนั่นคือระดับที่เราเจอนะคะก็คือแบบ มีการสาปแช่งมีการพูดไว้แล้วไปดูในเพจเรานะคะ Naomi N ชื่อในเฟซเขียนตรงตัวตัว N ตัวใหญ่นะคะ นั่นน่ะก็มีคำพูดตั้งกี่ครั้งแล้วที่พูดว่าจะเอาถึงชีวิตนู่นนี่นั่น อ้างในหลวงอ้างตำรวจ อ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโตใน Nimo TV ไทย เป็นพ่อกูเองนู่นนี่นั่น คือเราจะบอกว่าผลกระทบของเรื่อง Narcissist เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเล่นๆนะคะ แล้วอาชญากรที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าขั้นร้ายแรงสุดคือด้านฝั่งจิตใจใช่ไหม ทำกับคนไม่ใช่สิ่งของแล้วพอคนเนี่ยก็มีกายกับใจก็คือทำทางใจ ทางใจเสร็จแล้วเนี่ยก็คือการ manipulate ก็คือไม่ใช่ว่าทำร้ายคนโดยตรงทารุณตรงๆแบบว่านาย A ทำนาย B แต่ว่าทำ triangulation ก็คือให้นาย C นาย D นาย E F G H I J K ที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางที่โดน manipulate ด้วยข้อมูลต่างๆจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ไปกระทำผิดให้หน่อย แล้วเห็นไหมคะว่าข่าว ทุกวันนี้มันไม่ใช่ข่าวไซโคแพทแล้วนะ ที่ฆาตกรต่อเนื่องอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็น Narcissist ทั้งนั้นที่เป็นฆาตกร แล้วเกิดจากอะไรอ่ะส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือข่าวจะบอกว่ามีนาย A นาย B นาย C นาย E เป็นคนช่วยกันฆ่าหันศพนู่นนี่นั่นแต่ นาย A เป็นคนสั่งการเป็นคนคิด คนนั้นอะคือ Narcissist แล้วถามว่าโทษทุกคนได้รับโทษประหารหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตแต่นาย A ได้รับอะไร5ปีเพราะว่าเป็นแค่คนคิดแล้วก็ฝากเพื่อนทำหรือนู่นนี่นั่น คุณเห็นไหมนี่เรื่องนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งดึงคนมายุ่งเยอะเท่าไหร่ คนที่ toxic คือกัน แล้วก็ให้ลงมือ ก็ยิ่งเป็น tactic Narcissist จะถนัดเล่นจุดอ่อนคนมากว่าแบบ เฮ้ย you เคยทำอย่างนี้เคยช่วยฉันอย่างนี้ you ต้องตามเรื่องนะไม่งั้นมันก็เอาเรื่องมาถึงตัว you ด้วยเหมือนกันนะหรือจะพูดอ้อมๆไงก็ได้หรือจะพูดแบบ เนี่ยเราก็มาช่วยกันเนาะโอ้เนี่ยจะทำยังไงดีอย่างนี้อย่างนั้นอะไรก็ได้นะคะอันนี้คือเบื้องหน้าแต่เบื้องหลังก็คุยกันอีกแบบนึง ก็ไปแผนต่อไป อันนี้คือในกรณีที่เราพูดในกรณีแรกนะคะก็คือ Narcissist ที่แบบอยู่ดีๆเราก็ต้องมาแบบมาเจออะ ยิ่งถ้าคุณเป็นเป้าอะเป็นคนที่แบบไม่รู้ทัน หรือว่าเป็นคนที่แบบ มีศักยภาพเนี้ยค่ะ เป็นเป้าของ Narcissist เลย และยิ่งเป็นมีศักยภาพแล้วไม่มีความรู้เรื่อง Narcissist หรืออะไรเงี้ย คุณโดนแน่ค่ะคือโดนได้รับเมื่อได้รับผลประโยชน์แล้วทำการ discard แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้ที่เราพูดไปซึ่งเป็นสิ่งที่แบบ มันไม่เหลืออะไรให้เหลืออะไรได้อะคือนี่คือสิ่งที่ Narcissist แบบต้องการแล้วก็มีความสุขอะค่ะที่ได้เห็นได้ทำ แล้วก็รู้สติรู้ตัวตลอดในสิ่งที่ทำแล้วก็ยังทำต่อไปเพราะว่าทำแล้วมันก็คุ้มก็เห็นผลว่าฉันได้ประโยชน์ฉันได้พรรคได้พวกฉันได้เงินได้ทองฉันได้ยืนในจุดที่แบบอยู่ในมีช่องของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องโดนตำรวจจับเพราะว่าเราก็ดูถูกไปดูว่าต่อต้านสังคมยังไงนะคะในเพจเราก็จะมีพูดถึงด้วยค่ะว่า ตำรวจแม่งกระจอกกูพวกกูขอโดนหนักๆหน่อยถุยอะไรแบบเนี้ยอย่างนี้เลยนะคะหรือว่า เอารูปขึ้นแล้วในโม่ทีวีไทยคีสแกมก็ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยค่ะคือช่วยทำลายหลักฐานทั้งหมดเลยค่ะที่เอาขึ้นว่าเอารูปในหลวงเข้ามาค่ะแล้วก็ตั้งชื่อของรูปในหลวงค่ะชื่อ ID ว่าเป็น CEO แก๊งขู่ฆ่าคำนี้เลยนะคะคือกล่าวหาหมิ่นประมาท ในหลวงอะค่ะ แล้วก็มันมีหลายกรณีมากคุณเห็นไหมว่า มัน สำหรับเรานะ การฆาตกรรมทางร่างกายอะที่เราบอกไปประเภทอะทำกับคนทำกับสิ่งของอะ ทางคนจะหนักกว่า ใช่ไหมพอมาทำทางคนเนี่ยทางร่างกายกับจิตใจทางจิตใจจะหนักกว่า เพราะฉะนั้นกรณีฆาตกรรมเนี่ยมันคือฆ่าร่างกายแล้วคือมันจะมีหลักฐาน DNA นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดซึ่งสามารถสืบได้ค่ะ แล้วก็รู้ว่าใครทำมีแรงจูงใจอะไรยังไงนึกออกไหมแล้วก็อาจจะมี1เคส2เคสยิ่งสมัยนี้จะสืบง่ายขึ้นนะคะในยุคเรา มี DNA มีเทคโนโลยีต่างๆในการตรวจสอบนะคะ แต่ทางจิตใจอะถามว่ากฎหมายมันมีไหมคะ กฎหมายมันมีไหมว่าโดนทารุณกรรมโดนข่มขู่คุกคามอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีทั้งห้ามเข้าใกล้ ไม่มีทั้งอะไรเลยให้เราปกป้องตัวเอง ตอนที่โทรหาตำรวจ บางครั้งหรือบางคนอาจจะเจอแบบนี้ด้วยซ้ำค่ะว่า ถ้าคนร้ายมาถึงแล้ว หรือว่าถ้าแบบบวกกันแล้ว หรือว่า เนี่ยปุ๊บอะก็คือค่อยๆโทรมาอีกทีนึงแล้วกัน คือไม่มีนะคะ ที่ว่าแบบจะรู้เอ้ยในเมื่อคุณโดนเต็มๆแล้วยื่นหลักฐานให้ดูแล้ว แล้วแบบจะมีตำรวจคุ้มกันไปนานแค่ไหน ก็ไม่มีไอ้รักษาระยะห่างก็ไม่มี เพราะฉะนั้นอะประเทศที่ยังไม่พัฒนาแล้วอะค่ะ อย่างประเทศไทยอะคนรู้เรื่องพวกนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ากฎหมายอะในด้านของจิตใจเนี่ยมันไม่มีอะแล้ว Narcissist เนี่ยจะเน้นบ่อนทำลายคนที่จิตใจร่างกายทุกด้านนะคะ ทางการเงินทางความมั่นคงทางอะไรเงี้ย ไม่สนผลลบที่จะเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น ขอให้ตัวเองหรือพรรคพวกตัวเองที่เป็น Narcissist Enabler เนี่ย ได้รับผลประโยชน์ ต่อให้ไม่เป็น Narcissist แต่ทุกอย่างที่เราพูดไปพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นพฤติกรรมไปทางอาชญาวิทยาหรือการทำผิดกฎหมายอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะรู้ ซึ่งมันเป็นนิสัยหลักๆเป็นเมนของภาพรวมของ Narcissist อยู่แล้วอะค่ะ ในนิสัยที่คนเหล่านี้มีอะค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ อันนี้ในกรณีที่ว่าแบบทำไมเราถึงต้องออกมาพูด เพราะว่ามันมีเรื่องอื่นค่ะ ที่เราเคยทำไปในคลิปก่อนเรื่อง sexual harassment เนี่ย เราก็ไม่ได้แจ้งจับนะคะ ในการที่เราโดนเรื่อง sexual harassment นะคะ มีหลักฐานมีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า มันเกิดขึ้นกับร่างกายค่ะ แล้วก็มันเกิดขึ้นกับคนไม่กี่คนค่ะ ที่โดนก่อนหน้าเราไม่กี่คน แล้วก็หลังเรา อย่างเงี้ย คือมันไม่ได้กระทบต่อสังคมทั้งสังคม แล้วก็งานเกมมันเกี่ยวข้องกับเด็ก มันเกี่ยวข้องกับเยาวชนเป็นหลัก ถูกไหมคะ พอมันเป็นแบบนั้นเนี่ย คนที่โดนเนี่ยจะเป็นคนรุ่นวัยรุ่นเด็ก รุ่นวัยรุ่น แล้วก็รุ่นเรา หรือเป็นคนทำงานวัยทำงานที่ได้เข้าไปดูเป็นใครก็ตามนะคะ ยิ่งถ้ามีความเผด็จการ คือแอปนี้มาจากจีนนะคะถ้ามีความเผด็จการ มีความหลงตัวเองด้วย แล้วมีไอเนี้ยเรื่องงานอะยิ่งไปรวมตัวกันเนี่ย ยิ่งจะเกิดอะไรขึ้นคะ ไปแบบอยู่กันนะ